ต่อมานะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมแฉกตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเช็คค่าพิกัดนะคะ และปุ่มเมนูตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ GOWIN นะคะ รุ่น TKS-202N ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้าง เราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ ค่ะ ปุ่มแรกนะคะ ปุ่มสีเขียวนะคะ จะเป็นปุ่ม power ค่ะ เป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนั่นเองนะคะ เมื่อเปิดเครื่องมานะคะ จะปรากฏเป็นไปตามหน้าจอเลยนะคะ จะมี 3 บรรทัดนะคะ โดยบรรทัดแรกนะคะ ค่า V ค่ะ จะเป็นค่ามุมองศาในแนวดิ่งนะคะ และบรรทัดที่ 2 นะคะ ค่า HR ค่ะ จะเป็นค่ามุมองศาในแนวราบนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นคำสั่งในหน้าหลักค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่มรูปดาวค่ะ จะเป็นปุ่มในการตั้งค่าของตัวกล้องนะคะ โดย F1 นะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าจอค่ะ F2 นะคะ จะเป็นปุ่มเปิดการใช้งาน non prism และปริซึมนะคะ ถ้าเป็น non prism จะปรากฏข้างๆนะคะ ตัว NP ค่ะ ต่อมาค่ะ F3 ค่ะ จะเป็นปุ่มการเปิดเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ก็จะขึ้นด้านข้างนี้นะคะ และต่อมานะคะตรงนี้ค่ะ จะเป็นการปรับความเข้มของหน้าจอนะคะ ซึ่งปรับได้ที่ปุ่มลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ และถ้าเรากดที่ปุ่มรูปดาวอีกครั้งนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาให้เป็นหน้าแบบนี้นะคะ ซึ่งปุ่ม PPM ตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ F4 ค่ะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าต่างๆนะคะ ซึ่ง PSM ตรงนี้นะคะ จะเป็นการใส่ค่าหน้าเป้าปริซึมนะคะ และ Signal ตรงนี้นะคะ จะเป็นการรับสัญญาณว่าส่องได้เป้าปริซึมหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมแฉกตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเช็คค่าพิกัดนะคะ และปุ่มเมนูตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีให้เลือกใช้งานโปรแกรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มการวัดระยะนะคะ และปุ่ม ANG ตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มการออกคำสั่งการวัดระยะนะคะ ต่อมาค่ะ ปุ่ม ESC ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มออกคำสั่งโปรแกรมที่เราใช้อยู่ค่ะ และปุ่ม Enter สีฟ้าตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มกดตกลงเข้าใช้งานค่ะ และปุ่มตัวเลขและตัวอักษรตรงนี้นะคะ เราสามารถป้อนค่าได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ต่อมานะคะ F1 ถึง F4 ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเข้าคำสั่งบนหน้าจอต่างๆนะคะ โดย F1 ค่ะ0เซตนะคะ จะเป็นปุ่มเซตค่ามุมองศาแนวราบให้เป็น0ค่ะ ก็จะขึ้น HR ตรงนี้เป็น 0 องศา 00 ลิบดา และ 004 ลิบดานะคะ ต่อมาค่ะปุ่ม Hold ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มล็อกค่ามุมองศาค่ะ และ F3 นะคะ HSS ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มกำหนดค่ามุมองศาแนวราบที่เราต้องการนะคะ และสุดท้ายค่ะ F4 ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนเพจไปยังหน้าถัดไปค่ะ และเมื่อเข้ามายังหน้าที่ 2 นะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ โดย F1 นะคะ Tilt ค่ะ จะเป็นปุ่มการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องค่ะ แนะนำให้เปิดการใช้งานตลอดนะคะ ต่อมาค่ะ F2 ค่ะ REP นะคะ จะเป็นปุ่มคำสั่งเอาไว้วัดมุมซ้ำค่ะ และต่อมานะคะ F3 ค่ะ V% ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนค่ามุมองศาในแนวดิ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะเปลี่ยนไปยังหน้า 3 นะคะ กดที่ F4 ค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้าที่ 3 แล้วนะคะ ปุ่มแรกนะคะ F1 ค่ะ H-BZ นะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นปุ่มเปิดเสียงเตือนในมุมองศา 90 องศา หรือ 180 องศานะคะ ต่อมาค่ะ F2 นะคะ R/L ค่ะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้าขวาไปหน้าซ้ายนะคะ ตรง HR ก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น HL นะคะ ต่อมาค่ะ F3 ตรงนี้นะคะ CMPS ค่ะ จะเป็นการเซตศูนย์ของมุมแนวดิ่งค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นการแนะนำปุ่มการใช้งานต่างๆนะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-202N ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านค่ะจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กวาลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ